เฮ้ยปีนี้เราได้โบนัสกันแน่ๆ
ได้เหรอปีเนี้ย
เฮ้ยมันก็ได้ดิทำงานกันหนักขนาดเนี้ยใช่ไหม
จริงเหรอตัวเลขจะเยอะหรือเปล่า
รอบอสมาก่อน
เออ
น่าจะได้เนาะอุ๊ยอุ๊ยบอสบอสสวัสดีค่ะ
อ่ะบอสมาแล้วมาแล้ว บอสสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีทุกคันสวัสดี
บ
บอสสวัสดีครับ ตัวเลขเยอะไหมครับบอส
ใช่ปีเนี้ยตัวเลขเยอะมากเลยนะ คิดว่าทุกคนน่ะคงได้ผลตอบแทนกันเยอะ
มา
มันเป็นหน้าที่ของพวกผมอยู่แล้วครับบอส เพื่อสำนักงานของเรา
ทำงานดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมต้องมีรางวัลให้อยู่แล้วนะ นี่ไม้กับตั้มเนี่ยมีพาสปอร์ตกันหรือยังเนี่ย
หนูยังไม่มีเลยค่ะยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
ยังเลยครับบอส
รีบๆไปทำซะเดี๋ยวต้องไปท่องญี่ปุ่นเสื้อหนงเสื้อหนาวก็เตรียมไว้ด้วยนะ
บอส
บอสแล้วแฟร์ไม่ได้ไปกับพวกผมเลยครับญี่ปุ่นนะครับ
เออใช่
อ้าวไม้ตั้มมันก็ขึ้นอยู่กับผลงาน
อ้าวบอสพูดงี้ได้ไงอ่ะ งานนี้ผมเป็นหัวหน้าโปรเจกต์เลยครับแล้วผมก็ทุ่มเทมากๆด้วย
ไม่เกี่ยวหรอกแฟร์ตามผลงานน่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม้กับตั้มได้ไปผมไม่ได้ไปครับ
แต่แฟนเขาตั้งใจทำมากเลยนะครับบอส
ตั้มถ้าตั้มพูดมากนะผมจะไม่ให้ตั้มไปแล้วนะ
พอตั้มไม่ต้องพูดอะไรละ
แฟร์มีอะไรเหรอ
ได้บอสบอยทำงี้นะ
ผมไปทำอะไรคุณ
บอสลำเอียงอ่ะผมทำงานหนักขนาดเนี้ยใครไปรับได้วะ ไม่ไหววะ
เฮ้ย
อุ๊ยแฟ
ผมขอลาออก
แกใจเย็นๆก่อนว้ายว้ายว้าย
ใจเย็น
ใจเย็นแฟร์ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ไหวแล้วเว้ย ไป นี่บอสเซ็นตรงนี้ นี่เซ็นเลย ผมทนไม่ไหวละผมขอลาออกจากหน่วยงานที่ไม่เห็นคุณค่าคนแบบเนี้ย
อีแฟร์
ไม่มีเรื่องอะไรกันแฟร์
บอสไม่ต้องพูดแล้วบอสเซ็นไปเลย
แฟร์คิดให้ดีๆก่อนนะแน่ใจเปล่า
แน่ใจบอสเซ็นเลย
คุณเนี่ยเป็นคนพูดเองนะตัดสินใจเองนะ
โอ้ยเซ็นไปเลยบอสไม่งั้นเดี๋ยวมีเรื่อง
เฮ้ยแฟร์ทำไมพูดกับบอสอย่างงั้นวะ
คุณนี่เป็นพนักงานที่ใจร้อนมากเลยนะ
ลำเอียงเงี้ยใครไปอยู่ด้วยได้วะ
คุณพูดเองนะเนี่ย
เออเซ็นเลย ใจร้ายใครไปอยู่ด้วยได้วะอย่างเงี้ย
งั้นตั้มก็ไม่ต้องไปญี่ปุ่นแล้วนะ
เอา
กูซวยด้วยเลย
ตั้มเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าไปอิตาลีแทนแฟร์เขาแล้วกัน
หา
แฟร์ได้ไปอิตาลี
ไป อิตาลี
ก็แฟร์ลาออกไปแล้วอ่ะก็ไม่ต้องไปแล้วไง
แล้วตอนแรกใครได้ไปอิตาลีครับบอส
ก็แฟร์ไง
อีแฟร์โง่ไอ้
บอสครับงั้นผมขอโทษด้วยนะครับบอส ไอ้เอาลิฟิตมันลบเลย
ไม่มี
เดี๋ยวผมยกเลิกให้ก็ได้ไม่เป็นไร
โอ้จริงนะครับบอส
โอ้โห
โอ้จริงครับโอ้ยขอบคุณครับบอส
คราวหลังก็ใจเย็นๆหน่อยนะ
เอาไม่ได้ครับบอสบอสโอ้ยน่ารักที่สุดเลย
เทคสาม
เล่นเลยไหมเดี๋ยวมีเรื่อง
เฮ้ยบอยหน่อยพูดกับบอย
<laughs>